ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าหากว่าเรารู้สึกสับสนวุ่นวาย ระหว่างทางโลกกับทางธรรม คือว่าเรานั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกกับธรรม ก็เลยทำให้เราสับสน จะไปทางธรรม ก็เหมือนจะไปไม่ได้ เพราะว่ายังติดภาระ ติดอยู่กับทางโลกอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะอยู่ทางโลก มันก็เหมือนสับสนวุ่นวายกับเราทำให้เราเป็นทุกข์เร่าร้อน เราก็เลยไม่รู้ว่าจะทำแบบไหน จะดำรงชีวิตแบบไหนแต่ต้องทำยังไง คิดแบบไหน จึงจะได้ไม่สับสนหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย การทำสิ่งใดๆนั้น มันก็ต้องมีเหตุ ที่ซ่อนอยู่ในตัวของมัน การที่เรายังสับสนอยู่ ก็เป็นเพราะว่าเรานั้น ยังไม่รู้จริง ยังไม่รู้แจ้ง ยังไม่เข้าใจ ในสิ่งที่เราเป็น และเราทำอยู่นั้น ก็เลยทำให้เกิดการ สับสนขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเรา เข้าใจแล้ว ความสับสนนั้น ก็จะหายไป พระยาธรรมเอ๋ย แท้ที่จริงแล้ว โลกกับธรรมนั้น มันเป็นสิ่งคู่กัน มันไม่ได้แบ่งแยก ออกจากกันไปไหนเลย ธรรมะ ก็สอนอยู่ในชีวิตของโลก โลกก็สอนอยู่ในธรรมะ ฉะนั้นการที่เรา อยู่ในทางโลก กับทางธรรมนั้น เป็นสิ่งที่เรานั้น ยังไม่เข้าใจเองต่างหาก ถ้าหากว่าเรา เข้าใจธรรม อย่างแท้จริง เราก็จะเข้าใจโลกด้วย ลูกเอ๋ย การที่เรานั้น อยู่ในทางโลก คือยังดำรงชีวิต เหมือนคนปกติทั่วไป แต่จิตใจเรานั้นใฝ่ไปในทางธรรม ถ้าเกิดว่าเราทำจนตัวของเรานั้น เข้าใจทะลุถึงแก่นธรรมอย่างแท้จริงแล้ว เราก็จะไม่สับสน เพราะว่าเราจะแบ่งแยกได้ ว่าอะไรคืออะไร เช่นดังการที่เราดำรงชีวิตแต่ละวัน ในทางโลก อย่างน้อยถ้าเราเป็นผู้ที่เข้าใจในทางธรรมอย่างแท้จริง เราก็จะดำรงชีวิตแบบไม่เบียดเบียนใคร รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ไม่เบียดเบียนใครด้วยวาจา ด้วยการกระทำเล็กน้อย ไม่ทำความผิดกับใครแม้สักคนหนึ่ง เราจะอยู่อย่างผู้ทรงธรรม แต่ดำรงชีวิตอยู่แบบทางโลก ลูกเอ๋ย การทำมาค้าขาย ทำมาหากิน เราก็จะทำแบบไม่เบียดเบียนใคร เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ อย่างสงบ ลูกเอ๋ย บุคคลที่ทำเช่นนั้นได้ เขาก็จะสามารถ นำเอาธรรมะ ไปใช้ในชีวิตของเขา ปรับปรุงปรับเปลี่ยน การดำรงชีวิต ให้เขานั้นอยู่เย็นเป็นสุข ปฏิบัติไปด้วย ทำงานไปด้วย แบ่งแยกได้ว่า นี่คือสิ่งสมมุติที่ต้องทำงาน นี่คือการสร้างบารมีคือความดี นี่คือการรักษาศีล นี่คือการภาวนา เราควรแบ่งแยกเวลาของเราให้ชัดเจน ถ้าเกิดว่าเราทำได้เช่นนี้ เราก็จะไม่เกิดการสับสนวุ่นวาย ระหว่างทางโลกเลย เพราะในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ลูกเอ๋ย แต่ถ้าเกิดว่าเรานั้น ยังเกิดความยังไม่รู้ว่าจะทำแบบไหน เพราะเหมือนจะต้องไปทางธรรม แต่ยังติดอยู่ในทางโลก เหมือนจะอยู่ในทางโลก แต่จิตก็ไปทางธรรม เราจงหมั่นฝึกสติของเราให้ระลึกรู้ ให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน ทำอะไรก็ตามให้อยู่ในสายกลางให้ได้ จงพิจารณาให้พอเหมาะพอควร พอประมาณ อย่าเอียงไปทางใดทางหนึ่งจนมากเกินไป มันก็จะทำให้เราสับสน ลูกเอ๋ย การบำเพ็ญและพิจารณานั้นไม่ได้จำเป็นหรอกลูก ที่เรานั้นจะต้องเอาตัวออกห่างไปจากชีวิตของโลก เราสามารถฝึกฝนตน เรียนรู้อยู่กับปัจจุบันนั้นให้ได้ และนำเอาสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นมาพิจารณาทำให้จิตใจของเราเข้าถึงแก่นธรรมอย่างแท้จริง แล้วก็จะทำให้เราไม่สับสน ไม่วุ่นวาย จะทำให้เรานั้นเข้าใจในการปฏิบัติที่แท้จริง จะทำให้เราไม่ทุกข์ ไม่รู้สึกว่าโลกก็ทุกข์ ธรรมก็ทุกข์ ไม่รู้สึกวุ่นวะวุ่นวายอยู่ในจิตใจของเรา
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วหลายครั้งที่หนูได้ยินญาติโยมบอกว่าอยากจะไปบวชแต่ว่ายังมีภาระอยู่ก็เลยไปไม่ได้ ก็เลยทำให้เป็นทุกข์ ถ้ารู้สึกแบบนั้นเป็นเพราะว่าอะไรแล้วเราจะต้องทำยังไงเหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ก็ดีแล้วที่เรารู้จักว่าเรานี้จะต้องไปบำเพ็ญไปบวช ที่เรารู้จักว่าเรานี้จะต้องแสวงหาบุญบารมีให้กับดวงจิต เข้าใจในสิ่งที่มันคือความสุขที่แท้จริง คือการหาทางออกจากความทุกข์ แต่ลูกเอ๋ย หากว่าเรานั้นยังรู้สึกว่าทางนู้นดึงทางนี้ดึง เราก็จงฝึกที่จิตของเรานี่แหละ อย่าให้ทางใดดึงเลย ทางโลกก็อย่าให้ดึงเรา ทางธรรมก็อย่าให้ดึงเรา เราจงอยู่เป็นเรากลางๆแบบนี้แหละ เมื่อไหร่ที่เราต้องทำหน้าที่ไหน เราก็ทำไปก่อนไงลูก ถ้าต้องทำหน้าที่ของพ่อแม่ เราก็ทำไปก่อน ต้องทำหน้าที่ของลูก เราก็ทำไปก่อน มีหน้าที่อะไรก็ทำไปก่อน เมื่อถึงเวลาไหน ที่เราจะนั่งสมาธิแล้ว เราก็นั่งไป ถึงเวลาไหนที่เราจะทำความดีแล้ว เราก็ทำไป เราไม่ต้องสนใจสิ่งอื่นๆ ไม่ต้องมาแบ่งแยกว่า ฉันต้องไปทางนู้นเท่านั้น ต้องอยู่ทางนี้เท่านั้น เราจง ฝึกฝนเราให้ดีให้สร้างบุญสร้างบารมีได้ในทุกสถานการณ์ เราฝึกฝนอบรมตน ฝึกฝนสร้างบุญสร้างบารมีอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปั่นบุญปั่นบารมีขึ้นทุกวันทุกวัน สั่งสมไปเรื่อยๆ รักษาศีลห้าให้ครบ เมื่ออยู่บ้าน เมื่อยังครองเรือนอยู่ เจ้าลูกเอ๋ย แล้วหมั่นภาวนาสวดมนต์ นั่งสมาธิ ฟังธรรมะ แล้วก็ทำหน้าที่ของตน ให้ดีด้วยควบคู่กันไป เมื่อความดีของเราเติมเต็มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พลังความดีของเรา ก็จะดูดเราให้เราออกห่างไปจากทางโลกเราก็จะค่อยๆขยับเคลื่อนออกเคลื่อนออกไปเอง โดยที่เรานั้นไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ไม่ต้องวิ่งหนีทางโลกให้เป็นทุกข์ ไม่ต้อง จมอยู่กับทางโลกแล้วไม่ได้เข้าสู่ทางธรรมให้เป็นทุกข์ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เราแค่ทำหน้าที่ของเราในปัจจุบัน ให้ดีที่สุดก็พอแล้วเราก็จะสามารถค่อยๆขยับเข้าสู่ทางธรรมได้ในที่สุด ลูกเอ๋ยการที่เราจะสร้างความดี ความดีใดสักความดีหนึ่ง การที่เราจะสร้างบุญสร้างบารมี มันไม่ใช่ว่าคิดปุ๊บแล้วทำปั๊บได้ลูกเอ๋ย มันก็ต้องค่อยๆสอบจากเรื่องเล็กๆไปสู่เรื่องใหญ่ๆถ้าเราอยากจะไปบวชเราก็ต้องลองบวชในบ้านดูก่อน ถ้าเราจะอยากจะเข้าไปสู่ทางธรรม เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติให้เราเข้าสู่ทางธรรมได้ตั้งแต่อยู่ในบ้านก่อน ไม่ใช่ว่าการเข้าสู่ทางธรรมต้องวิ่งออกบวชเท่านั้น ไม่ใช่ว่าการที่เราจะสามารถบำเพ็ญได้ต้องวิ่งออกบวชเท่านั้น ลูกเอ๋ยเราสามารถบวชได้ในบ้านของเรา สามารถบวชได้ในทุกที่ทุกแห่งหน เพราะการบวชนั้น ไม่ใช่บวชภายนอกแต่เป็นการบวชภายในจิตใจของเรา เราจะรักษาศีลห้า ก็ไม่มีใครเขาห้ามเราไม่มีใครกีดกันไม่ให้เรารักษา เราจะรักษาศีลแปดก่อน ก็ไม่มีใครกีดกันไม่ให้เรารักษา ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองต่างหากว่าเราจะทำได้หรือเปล่า อย่ามัวแต่นึกถึงอนาคตเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ไกล เป็นสิ่งที่เราอาจไปไม่ถึง ลูกเอ๋ย เราอาจนั่งมองดูดวงดาวว่า ดวงดาวดวงนั้นสวยเหลือเกิน สูงเหลือเกิน เราอยากจะไปให้ถึงมัน แล้วก็ใช้ความอยาก ความวาดฝันนั้น วาดฝันไป อยากไป จนทำให้ปัจจุบันของเรานั้นเป็นทุกข์ จนทำให้เรานั้นไม่ทำในปัจจุบันให้ดี ก็เลยไปไม่ถึงอย่างจุดหมายปลายทางสักที แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่ามันสวย มันสูง เรามีความปรารถนาที่จะไป แต่เรารู้แล้วว่าเราจะค่อยๆทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ความดีของเราก็จะค่อยๆขับเคลื่อนเราไปให้ถึงในสักวัน แล้วเราระลึกรู้ด้วยสติและปัญญาเช่นนี้ ทำความดีในปัจจุบันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ วันหนึ่ง เราก็จะไปถึงที่นั่นเอง โดยที่เรานี้ไม่ต้องเป็นทุกข์ ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องดิ้นรนเร่าร้อน ขวนขวายอะไร ลูกเอ๋ย การฝึกทำความดี ก็คือฝึกในจิตของเรา การฝึกภาวนา ก็คือฝึกในจิตของเรา การฝึกรักษาศีล ก็คือฝึกในจิตของเรา การเข้าใจในทางธรรม การรู้แจ้งรู้ตื่น ก็คือจิตของเรานั่นแหละ ที่รู้แจ้งรู้ตื่น ลูกเอ๋ย เราจะอยู่กับอะไรก็ตาม จงใช้สิ่งที่เราอยู่ด้วยนั้น มาทำให้เรานั้นเข้าใจในทางธรรม เข้าใจในทุกสิ่ง เข้าใจในทุกอย่างเถิดลูก เราอยู่ในบ้าน อยู่กับลูก อยู่กับครอบครัว เราอยู่กับภาระหน้าที่ เราก็ควรจะเอาสิ่งเหล่านั้น มาเป็นธรรม มาเป็นสิ่งที่ค้ำหนุนในการปฏิบัติของเรา มาเป็นสิ่งฝึกฝน สิ่งฝึกกระทบ สิ่งฝึกอารมณ์ ฝึกปัญญา อยู่ในกรอบของความอดทน อยู่ในกรอบของความดีให้ได้ เพราะในแท้ที่จริงแล้วลูกเอ๋ย หากว่าเราออกบวชไป การออกบวชนั้นก็เจออุปสรรคมากมายเหมือนกัน ไปอยู่ในป่า ก็ต้องฝึกกับความกลัว ฝึกกับความระแวง ฝึกกับสิ่งต่างๆมากมาย ที่ต้องทุกข์ต้องหิวต้องทรมาน เราก็ต้องฝึกเหมือนกัน หากว่าเราไปอยู่กับนักบวชหลายๆคนด้วยกัน มันก็มีการกระทบกัน ถูกใจไม่ถูกใจ สอบอารมณ์สอบปัญญาสอบความอดทนทั้งนั้น ไปอยู่ในวัด ในสถานที่ปฏิบัติธรรม เราก็ต้องโดนฝึกทดสอบทั้งนั้น สอบด้วยกฎระเบียบ การนอบน้อม การทำตามกฎเกณฑ์ต่างๆ อยู่ที่ไหนที่ไหน ก็ล้วนแล้วแต่ต้องสอบทั้งนั้นแหละลูก ฉะนั้นต่อจากนี้ไป อย่ามัวแต่คิดว่าเราไปบวชเท่านั้นถึงจะเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราสูงขึ้นได้บรรเพ็ญขึ้นได้ เราอยู่บ้านนั้นเป็นทุกข์เหลือเกิน หรือว่าเราอยู่บ้านเราก็เลยไม่ได้ไปบวช เพราะเราติดบ่วงอยู่ ติดอยู่ที่นี่อยู่ อย่ามัวแต่คิดเช่นนั้นเลย อยู่ที่ไหนก็ช่างเถิด จงประพฤติและปฏิบัติ จงทำจิตของตนนั้นให้สงบ ทำตนนั้นให้เข้าถึงการบำเพ็ญอยู่ตลอดเวลา แล้วบุญบารมีของลูกก็จะเปิดทาง เมื่อบุญบารมีเปิดทาง ลูกก็จะพบแสงสว่างในที่สุดเอง โดยที่ไม่ต้องทุกข์อีก สิ่งที่ทุกข์อยู่เพราะเราคิดเอง สิ่งที่สับสนอยู่เพราะเรายังไม่เข้าใจ ยังทำตนให้ไม่ถึงซึ่งความรู้แจ้งได้อย่างแท้จริง จงหมั่นฝึกฝนตนให้เข้าใจอย่างแท้จริงเถิดลูก ความสับสนวุ่นวายนั้นก็จะหายไป
พระพุทธองค์เจ้าขา แล้วถ้าเกิดว่าเรากำลังสงสัยระแวงสงสัยว่าทางธรรมดีจริงหรือเปล่า หรือว่าทางโลกดีกว่าแล้วเจ้าคะ เราจะต้องทำยังไง
พระยาธรรมเอ๋ย หากว่าเรายังสับสนเช่นนั้นอยู่ แปลว่าเรานั้นยังไม่เข้าใจทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงหมั่นเติมพลังให้กับตน โดยการพิสูจน์ด้วยการประพฤติปฏิบัติให้รู้ให้เข้าใจเอง การที่เราอยู่ในทางโลก เราไม่มีทางรู้หรอกลูก ว่าทางโลกดีจริงหรือเปล่า เพราะวันวันหนึ่งก็เห็นมีแต่ความทุกข์ รวยก็ทุกข์ จนก็ทุกข์ ฉลาดก็ทุกข์ โง่ก็ทุกข์ คนบ้าก็ทุกข์ สัตว์ก็ทุกข์ เป็นอะไรอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้น เราจึงไม่สามารถที่จะเรียนรู้กับมันได้อย่างแท้จริง ฉะนั้นลูกเอ๋ย เราจงฝึกฝนเราให้ทะลุเข้าใจในทางธรรมอย่างแท้จริง เมื่อลูกเข้าใจธรรม ลูกก็จะเข้าใจโลกด้วย เมื่อลูกเข้าใจอย่างแท้จริงแล้ว ลูกก็จะหายสับสน ผู้ประพฤติปฏิบัติจะพึงรู้พึงเข้าใจได้ด้วยตนเอง ฉะนั้นหากลูกยังสับสนอยู่ แปลว่าลูกนั้นยังไปไม่ถึงที่สุดของการฝึกฝนและเรียนรู้ เหมือนเด็กผู้ที่อ่านหนังสือไม่ออก อ่านหนังสือไม่คล่อง เขาย่อมอ่านได้ติดติดขัดขัด เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขียนอะไรไว้ เขาย่อมเกิดความสับสน เขาย่อมขี้เกียจอ่าน เพราะว่าเขาอ่านไม่ออกเลยไม่เห็นความสุข ไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านั้นที่เขียนไว้ แต่ถ้าใครที่ฝึกฝนตนให้อ่านหนังสือเก่ง จนอ่านออก เข้าใจในสิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้แล้วอย่างชัดเจน บุคคลผู้นั้นเขาย่อมรู้ว่า เขาจะเลือกสิ่งไหนดี เหมือนกันกับการที่ลูกนั้นยังสับสน ในทางโลกกับทางธรรม ลูกจงฝึกฝนตนให้เข้าใจอย่างแท้จริง แล้วความสับสนนั้นก็จะหายไป ไม่มีใครที่จะบอกลูกได้ ชี้ทางลูกได้นอกจากลูกต้องเข้าใจด้วยตนเอง
สาธุเจ้าค่ะ แล้วลูกจะนำไปพิจารณาประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ที่ทรงเมตตานะเจ้าค่ะ สาธุ